สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะพาไปเที่ยวน้ำตกสาริกานะ ตอนนี้เป็นเดือนมิถุนายน เห็นว่าน้ำกำลังเริ่มเยอะเลย เพราะว่าเริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้ว ก็เดี๋ยวลองไปเยี่ยมเยียนกันสักหน่อย ยังไม่เคยเข้าไปเลยนะน้ำตกสาริกา ที่จังหวัดนครนายก ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าประมาณเกือบเกือบแปดโมงแล้ว นี่เหมือนฝนเพิ่งตกไปหมดเลยดูดิแบบ โอ้บรรยากาศดีมากอะ่ะ ส่วนข้างหน้าที่เห็นไกลๆนู้นก็จะเป็นเขาใหญ่นะ มีมีหมอกลอยเต็มเลยตอนนี้ ฝนเพิ่งตกไป นี่อันนี้ป้ายไปน้ำตกสาริกานะ ไปทางซ้าย แต่ถ้าไปเขื่อนขุนด่านมันจะไปทางนู้นนะ ไปทางขวานู่นเลยนี่น้ำตกสาริกามันตรงไป อันนี้ชื่อว่าแยกสาริกา นี่ปกตินี่เราไปแต่ทางนู้นกันนะ ไปเขื่อนขุนด่าน
ใช่
นี่น้ำตกสาริกาเข้าจากตรงนี้ไป สามจุดห้ากิโล ตอนนี้วัดถ้ำสาริกาหืมเข้ามาได้เหมือนเขตป่าแล้วเลย
เออ ฉ่ำ ๆ เลยอะ
โอ้ย โอ้เฮ้ยมาเนี่ยมาเดินกลางถนนเลยทุกคนดู
อุ๊ย มันหยุด <chuckles> มันหยุด
อยู่ทำอะไรอะ คืออยู่อย่างนี้ไม่ได้นะกลางถนนเนี่ย แทนที่จะเข้าข้างทาง เพื่ออย่างนี้เลยลานแคมป์โหดูหมอกทางขวาลอยสวยมากอะก็มีวัดอะไรด้วยไม่รู้ทุกคน พระเต็มเลยอะโหดูหมอกลอยดิโอ้ยสวยว่ะทุกคนโอ้ยข้างหน้าเป็นหมอกลอยเลยอะเป็นก้อนเลยโหสวยมาก
โอ้
ดูดิทุกคนทางขวาเนี่ย เหมือนหมอกมันลอยอยู่นะฝนเพิ่งตกไปตอนเนี้ยหมาที่นี่เต็มเลยไอ้นี่มันใส่ปลอกคอด้วยวะสีขาวโอ้บรรยากาศดีอะเนี่ยเพิ่งเคยเข้ามาเลยน้ำตกสาริกา ไม่เคยเข้ามาเลยจริงๆ ปกติอาจจะไปทางเขื่อนขุนด่านอะมันจะไม่ได้ผ่านตรงเนี้ย เนี่ยถึงเขตอุทยานแล้วมั้งทุกคนนี่ เราเรามีเงินสดนะ
มีจ้า
โอเค เนี่ยทุกคนหุ้ยเหมือนถึงโอ้เห็นเลยเห็นน้ำตกไกลๆแล้วว่ะ
อุ้ยเห็นน้ำตกไกลๆ
ใช่ไหมขาวๆน่ะ
เออ โอ้โหเดินสายตูดไปอีก ลงทำไมคุณพี่
โอ้ยเห็นน้ำตกไกลๆเหมือนน้ำตกเยอะด้วยน้ำตกใสด้วยทุกคนโชคดีแล้ววันเนี้ย ไม่รู้เขาเก็บค่า ธรรมเนียมตรงไหนนะวันนี้ก็มีร้าน เขาว่าอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เราต้องไปตรงไหนไม่รู้ว่ะ ต้องขับเข้าไปก่อนแล้วกัน
ต้องตรงไปก่อน อืม
มันมีที่จอดรถเต็มเลยอะ คิดว่านั่นเป็นที่จอดรถแบบเอกชนหรือเปล่า อันนี้
โอ้ตรงนี้เป็นลำธารเลยข้างๆเนี่ย
อ๋อแล้วพวกร้านเขาก็จะมา มามาคอยโบก ให้เราเข้าไปจอดหรือไม่ก็เข้าไปกินข้าวร้านเขามั้ง
ขึ้นน้ำตกจอดรถสี่สิบบาทตรงไปเลย
เออวันนี้เรา ต้องหาที่จอดรถก่อนอะไม่รู้มันมีที่จอดรถไหมทุกคน น่าจะพอมีอยู่มั้ง นี่ไงถึงแล้วด่านเก็บค่าธรรมเนียม เขาเปิดแปดโมงทุกคนยังไม่เปิด
ที่เจ้าหน้าที่นั่งอยู่ข้างในน่ะ
เหรอ
อืม
เดี๋ยวลองขอเขาว่าเอารถเข้าไปได้ไหม อ๋อเปิดแปดโมงใช่ไหมครับอ๋อโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอีกเจ็ดนาทีทุกคนเดี๋ยวรอก่อนรอเปิด ไปได้ตั๋วมาแล้วอันนี้ตั๋ว คนไทย คนละสี่สิบนะ เหมือนที่นี่จะไม่มีที่จอดรถนะก็คือหมายถึงว่าในเขตอุทยานนะเขาก็จะไม่ได้เก็บค่าที่จอดรถ ใช่ไหมเขาเก็บมาแค่แปดสิบก็คือ
ใช่
ค่ารถอ่ะมันจะมีที่จอดที่เราขับผ่านผ่านมาแหละก็คือข้างหน้ามันมีที่พวกรีสอร์ทอะไรเงี้ย
อืม
ก็เสียค่าเข้าเอ้ยเสียค่าที่จอดคนละสี่สิบบาท คันละมั้งเห็นเขาเขียนมาอยู่ว่าฝากรถสี่สิบ นี่อันนี้อุทยานแห่ง ชาติเขาใหญ่นะน้ำตกสาริกา โอ้ช่วงนี้น้ำเยอะมากอ่ะ โคตรสวยเลยอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆไปนะว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยมาครั้งแรกเหมือนกันเลย อ๋อนี่มีจุดรับประทานอาหารด้วยแสดงว่า เอาอาหารเข้ามาได้นะแต่คิดว่าน่าจะได้โซนนี้มั้งน่าจะขึ้นไปบนน้ำตกไม่ได้ โอ้ทางแฉะมากอ่ะ โอ้ดูน้ำตรงนี้ดินี่นี่น้ำตรงนี้ ที่น้ำตรงนี้ก็น่าเล่นแล้วอ่ะ
ไหวอ่ะ
ดูน้ำตรงนี้น่าเล่นมาก โอ้ ดูดิบรรยากาศดีมากน้ำอ่ะ เออเพิ่งเคยเข้ามา น้ำตกมันสวยจัดเลย โอ้ นี่มันต้นต้นไทร เฮ้ยมีต้นขนุนด้วยเหรอวะ <laughs> ไอ้มีขนุนอยู่ด้วยสองลูก
พร้อมพร้อมให้เด็ดไง
มีขนุนอยู่สองลูกทุกคนดู นึกว่าทุเรียนตอนแรกมองไกลๆ เออดูใกล้ๆเป็นขนุนไม่มีหนาม นี่บรรยากาศ โหนี่ทุกมุมมันน่านั่งหมดเลยอะ แต่หินมันจะลื่นๆนะเนี่ยเวลาฝนตก โหดูมุมนี้ดูมุมนี้ดิ โหมุมนี้ก็น่าเดินลงไปอะ เดินลงไปดิ ลื่นป่ะไม่รู้อะ ดูดิทุกคน เดินไม่ได้ด้วย บรรยากาศดีเนี่ย โอ้ บรรยากาศโคตรดีเลย ดูดิบรรยากาศดีมาก เสียงอาจจะดังๆหน่อยนะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมากทุกคนอุ้ยลื่นด้วย ลื่นมาก โอ้ย น้ำใสมากช่วงนี้ช่วงนี้น้ำมันเยอะ ตอนนี้เรามากัน วันที่ สิบสี่นะสิบสี่มิถุนา สองห้าหกแปด
ฝนตกจริงปะเนี่ย ทำไมน้ำไม่แดงเลยน้ำใส
อันนี้น่าจะเป็นต้นมะเดื่อว่ะทุกคนตอนแรก นึกว่าไอ้นี่เลย นึกว่าลิ้นจี่
โอ้ย
เหมือนลิ้นจี่เลย ลูกมะเดื่อ <laughs> ตอนแรกคิดว่าลิ้นจี่ มองไกลๆเหมือนเลยแดงๆกัน อ่าแล้วแถวนี้เขาก็ไม่ให้เอาอาหารขึ้นไปแล้วถ้าเกิด เลยขึ้นมาจากตรงเนี้ย มองไกลๆเห็นน้ำตกนะ บรรยากาศดี กำลังดูว่ามันมีปลาไหมนะ ปกติน้ำตกมันจะมีพวกปลาพวงอะ ดูดิ อันนี้ถ้าให้แนะนำช่วงนี้ก็มาเช้าๆก็มาอากาศดีนะทุกคนนี่ ถ้าเกิดมาเที่ยวนครนายกก็ ก็มาแบบ เช้าวันอาทิตย์อะไรเงี้ยถ้าเกิด กลัว กลัวมาไม่ทันวันเสาร์เช้าๆโอ้ย มุมนี้คือบรรยากาศสวยมากทุกคนตรงมุมนี้ดิ บรรยากาศดีไหมดู สวยมากๆอ่ะ ดู บรรยากาศข้างหลังดีมาก น้ำเยอะสุดๆเลยตอนนี้ อืมดู บรรยากาศดีมากทุกคน โอ้โห ไอ้พวกนี้เขาจะมีทางเดิน แบบนี้ให้นะมันอาจจะไม่ได้เดินยากอืม โอ้บรรยากาศตอนเช้าเช้า ลุยน้ำแล้วล่าสุด โอ้ยแถวนี้ก็สวยวะทุกคน ดูดิ อุ้ยลื่น ที่ความลึกของน้ำก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม เขาเขียนไว้ น่าจะเป็นตรงนี้แน่เลยนี่ โอ้ย ตกสวยอะ ตกสวยมาก อึ๊บโอ้ โหดูดิ สวยไหมทุกคนคิดว่ามันสวยไหม มันสวยมากเลยนะ ให้เป็น โนหนึ่งของน้ำตกที่นครนายกแหละ สวยมากเลย มันมันใหญ่อ่ะมันมันสวยมาก โคตรใหญ่โคตรสวยเลยดูข้างหลังดิ นี่เป็นไง สวยไหม สวยเนาะสวยมากอ่ะ หาทางกลับก่อน <laughs> กลับไงวะเนี่ย เดินยากว่ะน้ำเยอะ ลื่นเลยตอนนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออไงสวยไหม
สวย
อืมน้ำตกสวยมาก โอ้ โหย มีบันไดที่จะขึ้นไป เดินไม่ค่อยไกลแล้วเนี่ยเดินเหมือนเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แต่ตรงนี้อาจจะชันพอไม่แน่ใจอะ ลองดูน้ำสวยมาก โอ้
โอ้โห
ตรงนี้ก็เริ่มชันว่ะ
บันได
เราชอบเจอบันไดอะนะ อุ้ยตรงนี้เหมือนเป็นนี่เลยทุกคน ตรงนี้มันเป็นแบบว่า เป็นแอ่งอะ เนี่ยก่อนที่จะขึ้นไปบันไดข้างบนนี้นะเนี่ยบันไดชันไหมโคตรชันเลยนะ นี่ตรงนี้เหมือนเหมือนเป็นแอ่ง เนี่ยตรงนี้มันเป็นแอ่งเล่นน้ำได้นะเนี่ย โอ้ สวยเลย โหช่วงนี้สวยมากนะน้ำตกสาริกาทุกคน ต้องมาเนี่ย ไม่มาไม่ได้เลย ช่วงนี้น้ำเยอะสวยมากอะ่ะ ผมงั้นมันเป็นเป็นแอ่งน่าเล่นอะ่ะ บรรยากาศดีด้วยแล้วก็ดูร่มด้วยถ้าเกิดกลางวันเนี่ยก็ไม่น่าจะร้อนมากนะเพราะมันมี มีร่มไม้อะ ถ้าลมไม่ค่อยพัดร้อนๆก็โดดลงน้ำเลย ไปเดี๋ยว
บอก
ไหน
เลย
เออหมอกลงมาเต็มเลย ใช่ใช่เหมือนหมอกลงหรือเปล่าทุกคนเนี่ย หมอกลงมาตรงน้ำตก ฝนมันตกนะ หมอกเลยลง โอ้แต่ผมว่ามันลื่นนะทาง เดินอาจจะต้อง ระวัง โอ้ดูดิ บรรยากาศ ดีมาก เจ๋วสุดๆตอนเนี้ย ถามว่าเดินเหนื่อยไหมก็ ยังไม่เท่าไหร่นะ คิดว่าเดินสบายๆอยู่ ถ้าเทียบกับที่อื่นนะ เดินไม่ไกลว่ะเนี่ยเดินมาถึงแล้ว โอ้ย เชี่ย ถ้านับตอนที่มันมีน้ำอ่ะมันเป็น น้ำตกที่สวยต้นๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู นี่บันไดที่เดินขึ้นมานะ ประมาณนี้เลย เหนื่อยแล้ว <laughs> หวานเหนื่อยแล้ว จะไปถึงจุดชมวิวสูงสุดแล้ว เฮ้ยมันสวยมากอะ ถ้าเกิด นับตอนในช่วงมันพีคๆอะ มันเป็นน้ำตกที่สวย อะสวยเลยอะ top top ของประเทศเลย อาจจะไม่ได้ติด หนึ่งในห้าอะไรอย่างงี้หนึ่งในสิบอะไรอย่างงี้แต่ก็ อยู่ต้นๆน่ะ ใกล้กรุงเทพด้วย นครนายกเอง อาการเป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้ว ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ย ถึงแล้วทุกคน ทางมันลื่นมากตอนนี้ จะพาทุกคนไปใกล้ๆ โอ้เดินไงวะทุกคนนี่น้ำตกเป็นไง มันสวยไหม แต่มันลื่นนะต้องแบบค่อยๆไป โอ้ย สวยไหมทุกคน สวยไหมสวยไหม โคตรสวยเลยดูดิ โห น้ำตกมันสูงมากอะ โหแล้วมันแล้วน้ำตกมันตัดกับหินที่เป็นสีดำนะ เสียงอาจจะดังเลยนะเพราะน้ำตกมัน มันดังมาก สวยไหม
สวย
โคตรสวยเลยนะ
โคตรสวย
โคตรสวยเลยน้ำตก
เออทำไมไม่มานะ
เออยังไม่เคยมา
สวยมาก
แต่นี่มันลื่นๆเลยนะต้องหาทางทางเดินก่อน โอ้ย ลื่นไหม ดูดิ นี่น้ำตก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน เออ แต่มันก็พอไปได้นะเนี่ยทาง มันจะลื่นๆหน่อย อากาศดีมาก ดูโอ้โห โคตรใหญ่น้ำตก คือ ต้องแบบว่าทุลักทุเลไปหน่อย ลื่น นี่ รู้สึกเหมือนตรงนั้นเล่นน้ำได้ด้วยนะแต่เราคงไม่เล่นหรอก เป็นไง ทุกคนว่ามันสวยไหม มันสวยมากนะดูเนี่ย สูงมากด้วย ใครอยากมาก็มาช่วงนี้เลยนะ save ไว้ save ไว้ น้ำตกสาริกานครนายกเดือนนี้เดือนที่หกนะ สวยมาก โอ้โหสวยไหม โอ้ดูข้างหลังข้างหลังเป็นหมอกทุกคนดูนี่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 ข้างหลังก็สวยข้างหลังเป็นหมอกเลย ดูดิ ข้างหลังนี่โคตรสวยเป็นหมอก หันมามุมนี้ก็สวย ตอนนี้มานั่งอยู่ข้างหน้าน้ำตก สาริกาและน้ำตกที่แบบสวยมากของนครนายกดู เฮ้ยสวยมาก มาเปล่าจะมาเปล่า แล้วหมาจะเดินมาว่าเดินมาได้ไหมนะ โอ้ยไกลๆมันสวยมากนะเสียงอาจจะดังเลยเนาะมันสวยมาก สวยจริงๆอ่ะ โอ้ สวยมากมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ โอ้ สวยจริงๆอ่ะ
โอ้ย
สวยไหม โคตรโคตรสวยเลย
สวยโคตรดีโคตรฟินอ่ะ
ดีมาก
โอ้
โอ้ย มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะ อาจจะมีละลองน้ำไปนะ มัน
เออ
ไอ้นี่มากอะ
อย่าหล่นนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปมา โอ้ยวันนี้ก็ถ่ายรูปสวย อ่ะ โอ้ยมุมนี้ถ่ายรูปสวยมากทุกคนดู ดูในกล้องดูในกล้องเห็นปะ สวยมากอะอ่ะหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ยสวยอ่ะ ใช้คำว่าสวยกันแล้วตกนี้เปลืองมากนะ มันสวยจริงอ่ะดูดิ โหแล้วน้ำเยอะมากอ่ะเดือนหก <laughs> อันนี้มายังไงก็ต้องกลับแบบอย่างนั้นนะ ค่อยๆกลับ
มาไงวะเนี่ยมาข้างบน
ลื่นหน่อย เออมาข้างบน อึ๊บค่อยๆไป มันก็พอเดินได้นะ คิดว่าถ้าเกิดตอนแดดออกอะตรงเนี้ยมันแห้งอะมันน่าจะไม่ลื่นแล้วแหละตอนนี้มัน ฝนเพิ่งตกไปอะ แต่ก็ไม่ได้ลื่นมากนะ แต่เราก็ระวังหน่อยเดี๋ยว ล้มแล้วตรงนี้เป็นหิน โอ้โหลื่นลื่น
ใส่รองเท้ามีดอกยางหน่อยแล้วกัน
โอ้โห มุมนี้สวยมากอะทุกคน มุมไกลๆนี่ก็สวย อืม อืม สวยมาก เหมือนแต่ก่อนมันเคยมีทางขึ้นข้างบนเลยทุกคนเนี่ย มันน่าคิดว่าน่าจะขึ้นไปชมยอด น้ำตกเปล่าไม่แน่ใจอะ แต่เหมือนเขาไม่ให้ขึ้นนะเขาเขียนว่า ห้ามขึ้นนะ เพราะว่า มีอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตบ่อยครั้งเลยนะ ห้ามขึ้นเลย โอ้แต่มุมนี้ก็สวยมากทุกคนดูดิ เป็นน้ำตกที่แบบสวยจริงอะ ดู จุดชมวิว สวยมากนะน้ำตก ประทับใจอะ ไม่แน่ใจว่า มันจะมีช่วงน้ำเยอะกว่านี้แล้วสวยกว่านี้ไหมนะแต่คิดว่านี่ก็เยอะแล้วอะ นี่ก็น่าจะเป็นช่วงที่แบบมันพีคช่วงหนึ่งแล้วเลยนะ ขึ้นมายืน ขึ้นมายืนสูงสุดสักหน่อย สวยมากดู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  โอ้ย โคตรสวยเลย แล้วก็มันมีหมอกนะข้างบนเห็นปะไม่ใช่ว่าในกล้องมันเห็นหมอกชัดไหมนะแต่ว่าเนี่ยมันมีหมอกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไหนตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะ หมอกลอยอะวันเนี้ย มาช่วงเช้าอะดูดิตรงนี้ก็มีหมอกเนี่ยเห็นปะ มันเป็นหมอกไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นชัดไหมนะแต่ว่ามันเป็นหมอกแบบสวยมากอะ ดูตรงนี้ความสวยอีกครั้งหนึ่งนะ มุมกว้างๆ นี่ให้ทุกคนดูแบบช้าๆเลย ดูความสวยของมัน นี่นะมันไหลลงไปนู่นเลยนะ ไอ้ตรงนี้เขามีเชือกให้ด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ว่ากันกันคนไหลหรือเปล่านะเนี่ยกันคนไหลตรงเนี้ย ไหลลงไปนู่นนะมีเชือกไว้ มีมีเชือกไว้ให้จับอะไรเงี้ย ไม่รู้เกี่ยวเปล่าแต่มันไม่แล้วมัน ไม่แน่แต่ไม่น่าใช่มันจะอยู่เหรอแต่คิดว่าน่าใช่หรอมั้ง เออโหดู <laughs> นี่ดูเขาคนคนมาถ่ายรูปก็ต้องแบบ ถอดรองเท้าเดินเข้าไปเลยนะนู่น เข้าไปข้างในอ่ะ ตอนไหนไหนไหนก็มาแล้วคนมันสวยมากอ่ะ แต่ว่าเห็นช่วงหน้าแล้งอ่ะมันเป็นน้ำแบบหยดๆเฉยๆอ่ะเออ ตอนนี้มันโชคดีตรงที่ฝนมันตกหนัก ไปไปเดินลงกัน ประทับใจมาก นี่อันนี้เป็นจุดชมวิวนะ นี่เป็นจุดชมวิวมองเห็นได้ทั้งข้างล่างแล้วก็เห็นข้างบนนี่เลย สวยอ่ะ
นะคะน่าจะเย็น
อืมสวยมากดู โหดูมุมเต็มเต็มของน้ำตกนะดู สวยมากอ่ะ โหน้ำตรงนี้ใสมาก น่าเล่นมากอ่ะเนี่ยย้อนกลับมา หืม
เป็นไปหมดเลย
ดูดิโคตรใสเลยนะ ใสมากน้ำตรงเนี้ยน่าเล่นมากอ่ะ เนี่ยเป็นตรงน้ำตรงที่น่าเล่นมากเลยอ่ะ โอ้ ใสมากตรงเนี้ยเนาะ
ใช่เพราะว่าเด็กๆเล่นได้เพราะว่าดูดิมันมันไม่ลึกอะหน้ามันแค่แค่ตรงเนี้ย
อืม เด็กเล่นได้ เมื่อกี้เรามาทางนี้นะเดี๋ยวเราเดินลงทางนี้ เดี๋ยวไปหาข้าวกินข้างหน้านะแต่ข้างหน้ามันมีร้านอาหารแบบ เยอะมากอ่ะเป็นร้าน ส่วนใหญ่ก็เป็นไก่ย่างส้มตำนะ ของคู่บ้านคู่เมืองของน้ำตก ในประเทศไทยเราเนี่ย มีน้ำตกตรงไหนต้องมีไก่ย่างส้มตำตรงนั้น <laughs> ก็ อันนี้เขาก็ เนี่ยโซนตรงนี้ก็คือเป็นโซนขั้นแบบห้ามเอาอาหารขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าเลยตรงนี้ไปห้ามเอาขึ้นแล้วแต่ถ้าเกิดตรงนี้ก็จะ ทานอาหารได้มีพวกโต๊ะมีพวกอะไรให้นะโอ้โหคิดลูกมะเดื่อดิดิ มันตกเยอะมากอะ เละเลย แต่ว่าตรงนี้มีห้องน้ำนะนี่ห้องน้ำอยู่นี้เลย
แล้วมันมีพวกร้านอาหารที่แบบอยู่ข้างลำธารนะที่เราขับมาเมื่อกี้
เออใช่เพราะอันนี้ก็จะเป็นลำธารไหลลงไปข้างล่างเรื่อยๆ
ข้างลำธารทั้งนั้น
แล้วก็มีร้านอาหารแบบอยู่ข้างล่างอ่ะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วง low season ของพวกน้ำตกนะเพราะว่าเข้าหน้าฝนพอดีเลย เอ้ยไม่ใช่เป็นช่วง high season ผู้ผิดเป็น high season ของน้ำตก แต่ถ้าเกิดมันตกแรงเนี่ยอาจจะกลายเป็นน้ำป่าแล้วน้ำมันเปลี่ยนสีก็อาจจะ ไม่สวยวะ
ใช่
เออ
ถ้ามันตกแรงกว่านี้
ถ้าตกแรงอาจจะแบบเออไม่สวยอะไรเงี้ยต้องดูนิดนึง
ทางที่ดีภาวนาให้ฝนตกก่อนจะมาถึงเนี่ยมันจะเจอหมอกแบบเนี้ยโคตรจะสวย
เออ อืมถ้ามาตอนช่วงเช้าก็อาจจะเจอหมอกนะถ้าฝนตก เดี๋ยวดูว่าแถวนี้มีอะไรกินบ้างนะ ออกจากน้ำตกไม่รู้มีอะไรกินบ้างเนี่ยเนี่ยปกติเขาจอดรถแถวนี้กันนะทุกคนเนี่ย แล้วก็ เสียค่าที่จอดรถ สี่สิบบาทเห็นเขาเขียนไหมนะ เนี่ยมันเห็นป้ายตรงนี้เขาเขียนไว้ สี่สิบบาท ใช่ไหม จอดรถสี่สิบบาท เห็นเขาเขียนไปอยู่ อ๋อนี่ที่จอดรถของอุทยานตรงนี้จอดฟรีทางขวาเมื่อกี้ โหนี่มีทางลงแค่ติดน้ำด้วยทุกคน อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเขามีแค่นั่งหลังร้านด้วยปะ หาร้านแป๊ะก่อนตรงแถวนี้ไหม ร้านที่ไม่ค่อยมีคนเรียก อืมก็มีร้านเยอะแยะเลยนะ ให้เราไปกินข้าวข้างนอกก็ได้ ไปไปกินข้าวข้างนอกกัน